ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Hamster Thailand นั่นเอง วันนี้นะคะจิ๊บก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูวิธีการจับแฮมสเตอร์กันค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะเป็นมือใหม่ เพิ่งซื้อน้องมาเลี้ยงก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะจับน้องอย่างไร และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการจับน้องแฮมกันเลยดีกว่า เริ่มแรกเลยนะคะ จิ๊บอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้แยกน้องแฮมเป็นทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทที่ 1 ก็คือน้องแฮมที่เพิ่งรับมายังไม่เชื่องนะคะ ยังขี้ตกใจอยู่ค่ะ ประเภทที่ 2 คือน้องแฮมที่ขี้ตกใจง่าย ขี้ระแวง แต่ก็เริ่มคุ้นชินแล้ว เริ่มปีนออกจากกรงมาหาเราในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ส่วนประเภทที่ 3 ก็คือน้องแฮมที่เชื่องแล้ว สามารถจับได้เลยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจับแฮมทั้ง 3 แบบกันเลยดีกว่าค่ะ ประเภทที่ 1 คือน้องแฮมที่เพิ่งรับมาใหม่ๆ หรือมือใหม่หัดเลี้ยงกลัวน้องแฮมกัด ต้องทำอย่างไรบ้างคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราควรจะมีนี่เลยค่ะ แทนแทนแทนตัวนี้นะคะจะเป็นกระชอนตักอึน้องค่ะ หรือว่าเราสามารถใช้กระชอนเนี่ยตักน้องออกจากกระบะ แล้วก็อุ้มน้องขึ้นมาเล่นได้เลยค่ะ ซึ่งส่วนตัวจิ๊บเนี่ยคิดว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากโดนกัดนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่รู้จังหวะในการจับน้องก็แนะนำใช้กระชอนดีกว่าค่ะ เพราะในหลาย ๆ ร้านค้านะคะ ที่เขาเลี้ยงสายพันธุ์แคมเบล ส่วนมากแคมเบลเนี่ยค่ะจะต้องใช้กระชอนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหนูสายพันธุ์ที่กัดโหดมากค่ะทุกคน แนะนำว่าให้ใช้กระชอนในการตักดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ และ item ที่ 2สำหรับมือใหม่นะคะ แทนแทนแทนนี่เลยค่ะสวมถุงมือยางหรือถุงมือผ้าที่หนาๆดีกว่านะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องเขาติดเชื้อโรคจากมือเรา หรือป้องกันไม่ให้เราโดนน้องเขากัด เพราะเราไม่รู้ว่าน้องที่เพิ่งรับมาใหม่ ๆ จะมีเชื้อโรคอะไรบ้างนั่นเองค่ะ วิธีการตักน้องออกมาเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ เราสามารถใช้กระชอนในการตักน้อง หรือหากใครไม่มีกระชอนก็สามารถใช้เป็นถ้วยใหญ่ ๆ หรือจักวิ่งในการตักน้องขึ้นมาได้ด้วยค่ะ เราสามารถตักมาวางไว้บนตัวเรา วางไว้บนตักเรา หรือวางไว้บนเสื้อผ้าเราให้น้องเขาปีนเล่นไปมาทำแบบนี้ทุกวันน้องเขาจะเริ่มชินกับกลิ่นเราแน่นอนค่ะ น้องแฮมประเภทที่ 2 คือประเภทที่เลี้ยงมาสักระยะแล้ว แต่ยังรู้สึกตกใจง่ายขี้ตกใจแต่ดีกว่าแบบแรกค่ะ ซึ่งแบบที่2นะคะ เขาอาจจะมาหาเราในตอนกลางคืน หรืออาจจะออกมานอกกรงในตอนกลางคืนค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ เราสามารถล่อน้องออกมาได้ง่าย ๆ โดยใช้ขนมแล้วก็อุ้มน้องขึ้นมาเลยค่ะ อย่างเช่นตามในคลิปเลยนะคะแอดมินก็จะมีขนมชิ้นหนึ่งเอามาล่อน้องค่ะ พอน้องได้กลิ่นนะคะ น้องก็จะค่อยๆออกมาแล้วเราถึงจะอุ้มน้องขึ้นมานั่นเองค่ะ เราจะอาศัยช่วงจังหวะน้องเผลอกำลังกินขนม สามารถอุ้มน้องขึ้นมาได้เลยนะคะ ลองทำตามคลิปนี้ที่แอดมินทำอยู่ได้ง่าย ๆเลยนะคะ และมีอีกวิธีหนึ่งคือเราสามารถจับน้องได้โดยตรง แต่เราควรจะใช้นิ้วกลางและนิ้วโป้งในการเกี่ยวสะโพกน้องขึ้นมาจากด้านหลังนั่นเองค่ะ วิธีนี้จะทำให้น้องเขาไม่สามารถหันมากัดเราได้นั่นเองค่ะ และน้องแฮมประเภทที่ 3 นั่นก็คือน้องแฮมที่เชื่องกับเรามากๆนั่นเองค่ะ แบบนี้เราก็สามารถคว้ามืออุ้มน้องเขาได้อย่างสบายๆเลยค่ะ แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าน้องแฮมของเราเนี่ยอยู่ในโหมดไหน น้องแฮมเชื่องกับเราใช่ว่าจะเชื่องตลอดไปนะคะ เขาก็ต้องมีช่วงอารมณ์หงุดหงิดหรือติดสัดด้วยค่ะ ถ้าหากเขากำลังติดสัดอยู่ หรือเขาอารมณ์หงุดหงิดอยู่ หูของเขาเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ลู่ลงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเสียงกัดฟันเล็กน้อย แสดงว่าเขาเนี่ยกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่นั่นเองค่ะ ถ้าหากแฮมของเราอารมณ์ไม่ดี แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาดีกว่าค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่ไปสักพักหนึ่งจนกว่าเขาอารมณ์ดีขึ้น หรือเอาขนมมาล่อน้องเขาให้ใจเย็นลงดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปรีวิวการจับน้องแฮม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆดูคลิปนี้เสร็จ แนะนำว่าให้ไปลองจับน้องกันดูนะคะ ว่าจับแบบไหนน้องเขาสบายตัวที่สุด เวลาอุ้มน้องอย่าลืมเอามือช้อนก้นด้วยนะคะ พอน้องแฮมเขาก็กลัวตกเหมือนเราค่ะ ถ้าหากใครชื่นชอบคลิปมีประโยชน์แบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จิ๊บได้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้นะคะ ว่าอยากให้จิ๊บทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
วิธีการจับน้องแฮมที่จี๊บได้กล่าวไปเบื้องต้นนี้ มาจากประสบการณ์ตรงของจี๊บเอง ซึ่งจี๊บหวังว่าเพื่อนๆจะได้นำไปปรับใช้ในการจับน้องแฮมกันนะคะ หากมือใหม่คนไหนที่ยังจับน้องไม่เป็น แนะนำว่าให้ลองเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อน และเราจะรู้จังหวะจับน้องและอารมณ์ของน้องค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน